เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับการเล่น carry อย่างน้อง Wisp นี่เองนะครับผมช่วงนี้นี่ผมบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่เล่นซีซั่นนี้มาเนี่ยยังไม่มีใครเล่น Wisp เลยนะครับฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งตัวเองนะครับผม <laughs> ก็ผมเนี่ยเล่นอยู่ประมาณ 10 กว่าเกมนะ Wisp ในซีซั่นนี้นะครับผม win rate ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70% เลยนะค่อนข้างโหดเลยนะครับผมเล่นเป็นเซตคลิอย่างแบบนี้สลิงสติงมาแทนทารอน แบบนี้นะครับผม ออกเป็นกรงเล็บก่อนดาบคีแล้วก็สลิงสติงนะครับ คือเซตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันคีสะใจมากนะครับผมแล้วก็พลังแฝงรวยเร็วนะครับเพราะว่าเอามาเร่งไอเทมนะครับ คือที่เล่นเซตนี้เนี่ยเพราะว่า Wisp เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ ยิงท่าหนึ่งเร็วเนี่ยคือโหดนะครับผม นี่ยิงไปยิงสู้ไป สู้ไปสู้ไม่ได้วะ <laughs> สู้ทอนกระสุนม่วง3เม็ดไม่ได้ ไม่เป็นไร รอไปก่อนครับคืออย่างน้อย Wisp เนี่ยต้องได้กรงเล็บมาสักชิ้นหนึ่งนะถึงจะแบบว่าฟาร์มเร็วนะครับอุ้ย โอ้โหเกือบแตกครับผมอเลสเตอร์โรมมิ่งในเกมนี้นะครับผม กดดันไปเรื่อยๆครับ เริ่มยิงเร็วเริ่มยิงเร็ว ผมบอกแล้วว่าได้กรงเล็บกับดาบคีเมื่อไหร่เนี่ยคือ ค่อนข้างโหดเลยนะครับ เกมนี้เป็นอเลสเตอร์โรมมิ่งนี่ เขาเรียกว่าหวานเจี๊ยบนะครับผม <laughs> คือผมเลือกคนสุดท้ายนะแล้วก็เห็นอเลสเตอร์มันเป็นโรมมิ่งนะครับผมก็เลยหยิบ Wisp มานะเพราะว่าอเลสเตอร์มัน ถือว่าเป็นตัว roam ที่ดีตัวหนึ่งนะสำหรับผมนะครับ คือคนอื่นเนี่ยอาจจะมองว่าอเลสเตอร์ roam ไม่ดีนะแต่ผมมองว่าอเลสเตอร์เนี่ยเอ้ย เอาแล้วไงนัวแล้วฮะนัว นัวครับผมมันมีคนมา ไม่ได้แล้ว ถอยก่อนฮะไปฟาร์มก่อน สำหรับผมเนี่ยอเลสเตอร์ถือว่าเป็น roam หนึ่งตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับถ้าสมมุติว่าอเลสเตอร์โรมมิ่งแล้วออกของแทงนี่ ถือว่าโหดเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ต้องฟาร์มไปก่อน โอ้โหโดนว่ะอเลสเตอร์ล้างสวยนะเพื่อน เอาให้ยิงยิงแบบ ยังไงขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ไอทอนรอด เวเลสก็รอดโอ้โหไม่มีดวงจริง ต้องรอดาบคีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยิงเร็วก็จริงแต่แบบว่า damage คีอะไรยังไม่ค่อยมี ulti มูมูไปหนึ่งทีครับผม จับแล้วด้วยซอยแตกหนึ่ง <laughs> เอาวะเริ่มมาครับเริ่มมา ขอได้ของ2ชิ้น Wisp เซตนี้คือเก่งแน่ๆนะครับ รอเลย ถ้าสมมุติว่าไปถึงกลางเกมแบบว่าถึงสลิงสติงได้เนี่ยก็ ต้องบอกเลยนะครับว่ามันยิงคิแทบจะทุกนัดนะครับ บวกกับท่าหนึ่งที่แบบว่ายิงแรงจัดๆเป็นหมู่อีกนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ตัวแตกนะครับผม <laughs> รอเลี้ยววาร์ปเสียงดังมาก GM แก้ทีเพื่อน ยังไงครับ อีกนิดนึงจะมีดาบคิ จับสวยมากเอาแต่หลุดจับเฉยเลยซอยแบบรัวๆซอยแบบดิจิตอลครับผมดาบคีมาแล้ว วางบอมไปหนึ่งทีโอ้โหอันตีแม่งเบาอย่างกับขี้เลยครับ <laughs> คือ Wisp นี่ถ้า buff ulti ให้มันแรงขึ้นกว่านี้นิดนี่ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ โหดเลยนะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ulti มันเบาไปมากนะครับ มา ดูครับดูการยิงของน้อง Wisp ครับผม นี่ ดูการซอย โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นสลิงสติงนะครับ เนี่ยดูอัตราคีครับผม <laughs> คีแทบจะทุกนัดนะแต่ยังไปได้มากกว่านี้นะครับผม เอาป้อมแล้วไปแล้วสลิงสติงมาแล้วนะครับผมอัตราคีที่ 87% นะครับ ถ้าสมมติว่าไปออกถึง Morning Star ก็ นู่นเลยฮะประมาณเกือบ100นะครับผม มันมาแน่มันมาแน่มันจับแล้วด้วยวางบอมไปแตกไปหนึ่งครับผม <laughs> ยังไงสี่นิดเดียวตายก่อนอุ้ย โอ้โหผมเกือบแตก ไม่ได้แล้ว คือตอนนี้ห้อยรูนดูดเลือดมานิดนึงแต่แบบว่า มันไม่ค่อย work นะครับ ดูดเลือดแค่ 4% นะครับผม ออกเป็น The Beat ดีกว่านะครับเกมนี้ ยิงไป ดูครับขี้ทุกนัดนะเพื่อนๆน้อยมากที่จะไม่ขี้ ยิง ulti ไปหนึ่งที มันต้องมีคนตายโอ้โหลิเลียรอด ยิงไป เอาดิ ลิเลียก็ไม่รอดครับเมื่อกี้ คือถ้าสมมติว่าอเลสเตอร์จับแล้วแบบผมได้ซอยฟรีนี่ยังไงก็ตายนะครับเพื่อนๆ <laughs> มาเดบีดมาแล้วตอนนี้หน้าไหนใครก็ได้อเลสเตอร์ จับสวยครับ มาเลย <laughs> ไม่ได้แล้วต้องตีป้อมก่อนครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับผม ยังไม่ออกก่อเกิดนะชิ้นสุดท้ายนะครับก่อเกิดค่อยไปซื้อตอนขายรองเท้าเอานะครับผมคือตอนนี้นี่ผมนี่หยุดไม่อยู่แล้วจริงๆ <laughs> เวเลสรอโดด ไม่เอาเพื่อน ถอยก่อนฮะ ไปแล้วฮะ <laughs> ยิงไป ยิงถี่โคตรๆครับตอนนี้ คืออย่างน้อยผมก็เอาอลิสเตอร์จับสวยมาก เรียบร้อยครับตัวแตก ยิงแตกไปอีกหนึ่ง Morning Star มาแล้วบอกเลยว่าตอนนี้อัตราคีเกือบ100นะครับ ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 98ทอน อย่าไปโดนอันตีมันนะครับ ตัวแตก <laughs> เพื่อนเราเล่นต่อได้นะคือตอนนี้เนี่ยผมก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเก็บเงินให้ได้ 2,000 โกนะครับ แล้วก็ขายรองเท้าทิ้งออกก่อเกิดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันฟูมากๆแล้วนะครับ มันไม่มีทางฟูมากกว่านี้แล้ว โอ้โห ตายว่ะ ล่อเลย ล่อเลยครับ มาเดลิเลียอยู่ด้านหลัง มาเดครับผม <laughs> ยิงแป๊บเดียวแตกครับผม เพราะมันยังไงมันก็ติดคีย์ทุกนัดนะครับ ยังไงมันก็แรงอยู่แล้วตอนนี้นะครับผม นี่อเลสเตอร์บอกว่าของจริง เห็นไหมผมของจริงครับผม <laughs> ไม่หรอกเกมนี้มันดูเล่นง่ายเพราะว่ามันเป็นมีเขาเรียกว่าไงมีอเลสเตอร์จับให้นะครับ มันเลยดูเล่นง่ายนะ ถ้าสมมติว่าวิปเนี่ยไปเจอแบบโรมมิ่งไม่มีซีซีเนี่ยเล่นโคตรยากเลยนะครับ เจอมาหลอดโลมเนี้ยคือเหงาเลย ผมบอกแค่นี้เลยครับว่าเหงานะครับ <laughs> ก็เกิดมาและเซตเคียวครับผม เพราะเวลาจะเล่นวิปนี่ก็ต้องดูโรมมิ่งตัวเองนะว่าโรมมิ่งเป็นตัวอะไรนะครับ ถ้าเป็นแก๊กอย่างเงี้ยก็เล่นง่ายนะครับ ไปเดินกับเลสเตอร์ดีกว่า เดินกับอเลสเตอร์ยังไงก็อร่อยครับผม อเลสเตอร์ออกแทงด้วยนะเห็นไหมเลือดเป็นบาร์โค้ดเลยนะครับ เฮ้ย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 ตาย เอาจับแล้ว โอ้โห ยิงสู้ไปดีจังหวะนี้ต้องสู้แล้วฮะ มันแตกครับเวเลสตัวนี้ โอ้โห เมื่อกี้โดนทอน ulti ไปทีนึงเกินครึ่งนะฮะ ผมต้องระวังมันโดดสวนนะครับ โอ้โห ฟิกจับอย่างโหด เรียบร้อยครับผม <laughs> ไป ตีดาวเลยเพื่อน ถ้าสังเกตดีๆเวลา Wisp ยิงธรรมดาเนี่ยไม่ได้สไลด์ท่าหนึ่งนะครับ มันจะมี damage เบิ้ล2รอบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ยิงไปเลยก็ได้นะเซตนี้ยังไงมันก็ยิงเร็วยิงแรงอยู่แล้วนะครับ ยังไงมันก็ คือตอนนี้ยังไงก็ได้ครับไม่ให้ตัวเองตายพอ <laughs> ตีป้อมได้นะ โอ้โห ulti คูไปหนึ่งที <laughs> ulti นี่เหมือนทำอะไรไม่ได้เลยนะ Wisp โอเคเพื่อนเราจะบูไหมอเลสเตอร์อยู่ใกล้ๆเขาไว้ครับผมอเลสเตอร์โดนแล้ว จับสวยมากเพื่อนเรียบร้อยครับผม เอาไหมล่ะโซเอาไปแล้วฮะ ยิงสู้นะ <laughs> ยิงสู้นะ มีดูดเลือดยังไงมันก็ สู้ได้นะถ้าแบบว่าฝั่งตรงข้ามไม่ออกตัดเลือดหรือไม่ก็ไม่โดนลุมนี่ครับ มา ผมว่าถ้าจะไปให้สุดก็ต้องดาบแดงนะครับผม <laughs> คือตอนนี้นี่มันมีก่อเกิดก็เลยแบบคิดว่าถ้าสมมติจะไปให้สุดจริงๆก็ต้องดาบแดงนะครับตอนนี้เนี่ยเวลาอย่างนี้นี่มันต้องดาบแดงแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตังค์มันเยอะมากนะครับ ออกดูดเลือดมาก็ มันก็คุ้มแหละนะครับแต่แบบว่ามันไม่ได้แรงสุดๆนะครับผม กิดง่ายแบกจัด โคตรตึงครับผมอเลสเตอร์ คุณพระไปหนึ่งที ไปเพื่อน เฮ้ย โอ้โห
An enemy has been defeated.
อเลสเตอร์ช่วยชีวิตขอบคุณมากพี่
An ally
อ้าวมาหลอดโดดแป๊บเดียวแตกเลยครับ ยังไงผมมีฟิกผมใส่สุดได้ ยิงอติคูไป ยิงอติคูไปฮะ <laughs> เพื่อนเราเข้าแล้ว โอ้โหตัวเกือบแตก เอาดิ ไปหนึ่งทีจะฟิกยิง มาดิ เรียบร้อยครับ
Double kill.
ก็ถือว่า Wisp เนี่ยเอาตรงผมว่าเล่นเซตนี้เนี่ย เล่นเกิดง่ายกว่าออกดาบทารอนมานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าสมมติตามเซตเม็ดส้มเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ไอเทมปกติมาตรฐานนะครับก็คือทารอนดาบคีสลิงสติงมอร์นิ่งสตาร์นะครับ แต่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่า มันติดคีน้อยเกินไปนะครับผม <laughs> ผมก็เลยเล่นเซตนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะสำหรับน้อง Wisp นะครับผม ผมแนะนำว่าออกกรงเล็บชิ้นแรกเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเคลียร์ creep เร็วแล้วก็ ฟาร์มเร็วนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ kill ต้นเกมด้วยเพราะว่า มันยิงเร็ว มากกว่าปกตินะครับผมอ่ะยังไงก็ไปลองดูก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ